เพื่อน สวัสดีครับ ตอนเด็กๆเคยเล่นกันไหมเพื่อนๆ สวนหญ้า จะทำ ที่ดัก ตั๊กแตนให้ดูนะครับ สมัยเด็กๆเคยเล่นกันไหม นี่เป็นหญ้าแห้วหมูครับ ที่ดักตั๊กแตน มีใครเคยเล่นไหมครับ ต้องอย่างนี้ครับนี่ผมก็เริ่มลืมแล้วครับ ที่ดักตั๊กแตน ของเล่น สมัยเด็กๆมีอะไรก็ต้องเล่นไปครับ หาเล่นไปตาม จับอะไรได้ก็เอามาเล่น นี่ครับ ก็ไม่รู้ว่ามันดักได้หรือเปล่านะแต่ก็นั่น ก็เล่นเล่นกัน สานไปเรื่อยๆ ที่ดักตั๊กแตน จนถึงวันนี้ก็ ยังไม่รู้นะว่า ตั๊กแตนมันจะเข้าไปอยู่ได้ยังไง แต่เราก็สานแบงค์ อีกสมัยก่อนนะไม่มีโทรศัพท์ไม่มีเกมให้เล่นครับก็ต้องเล่น นี่ครับ หาของเล่นรอบตัวไป ต้นไม้ใบหญ้าคือของเล่นหมด ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา หาเล่นตามภูมิประเทศ ดูนะครับ เอาที่ได้อย่างนี้แล้วก็เอาออก ก็จะประมาณนี้ แล้วนี้ มามัด เสร็จแล้วครับ ที่ ดักตั๊กแตนสมัยเด็กๆ ยังไม่รู้เลยครับว่า มัน มันจะเข้าไปได้ยังไงครับตั๊กแตน แต่นะครับก็เด็กๆ ก็สนุกสนานกันไป ตามประสา เราไปดูเราไปแขวนบนต้นไม้นะครับเผื่อมันจะติด โอเคนะครับ หลังจากที่เราได้มาแล้วนะครับ ก็ เอาไปแขวน ตาม กิ่งไม้ใบหญ้าทั่วไปครับ ภาษาเด็กนะครับ ก็ทำกันไปครับนี่แขวนไว้ตรงนี้แล้วกันครับ ของเล่น เด็ก ยุคเก้าสิบครับแปดศูนย์ เก้าสิบนี่ครับ มีใครเคยเห็นกันบ้างไหมครับนี่ ดักไว้ครับเผื่อจะมาติดเผื่อตั๊กแตนจะหลงมาติดครับ เช็คชื่อกันหน่อยครับเช็คไม่ใช่เช็คชื่อครับเช็คอายุกันหน่อยครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จ่าแจ็คพากินพาเที่ยวด้วยนะครับ จะนำเสนอคลิปดีๆมาฝากครับ วันนี้สวัสดีครับ